พี่โจครับ
อืมอืม
Are you ready? I am ready.
อะไรเดี๋ยว เดี๋ยว
Are you hungry? I am hungry.
หยุด ภาษาอังกฤษกันทำไมคะพูดไทยได้
อ้าวก็เมนูพี่ชื่ออินเตอร์ซะขนาดนี้อะไรราดหน้าเท็กซัสก็คิดว่าต้องไปไกลต้องต้องพูดภาษาอังกฤษไงพี่เวลาสั่งจะได้ สั่งได้อย่างเงี้ยฮะ
ที่ว่าเท็กซัสเนี่ยเป็นชื่อโรงหนังเก่าแก่ แล้วก็ร้านนี้เขาติด กับใกล้ๆโรงหนังเขาก็เลยตั้งชื่อว่าราดหน้าเท็กซัสอยู่แถวราชพฤกษ์นี่เอง
อ๋อ โอ้แต่ชื่อน่าสนใจมากนะ
อ่ะงั้นตามไปดูค่ะ
อาทิตย์นึงก็ประมาณ สามสี่ ครั้ง ก็มีผัดซีอิ๊วแล้วก็ราดหน้าครับ รสชาติดีอร่อย เส้นนุ่มแล้วก็ ผักกรอบ
โอ้นานแล้วครับ สามสี่ ปีแล้วฮะเส้นใหญ่ราดหน้าแตกต่างครับแตกต่างกับร้านอื่นมากครับที่นี่ก็มีชื่อเสียงตั้งแต่เยาวราชแล้วฮะเคยกินตั้งสมัยอยู่ที่เยาวราชเส้นเขานุ่มร่วน หมูหมักได้นุ่มครับก็ติดใจที่นี่ก็ขอเชิญชวนนะฮะราดหน้าเท็กซัส สาขาราชพฤกษ์นะครับ
ได้ยินเสียงยืนยันรสชาติความอร่อยของราดหน้าผัดซีอิ๊วจากบรรดาลูกค้าร้านราดหน้าเท็กซัสแบบนี้แล้ว ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาขายมานานเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สาขาแรกใกล้โรงหนังเท็กซัสเก่า ย่านเยาวราช บุกเบิกโดยรุ่นคุณพ่อ จนปัจจุบันลูกๆช่วยกันขยายกิจการออกไปอีกสองสาขาคือ สาขาถนนราชพฤกษ์และสาขาคลองเตยค่ะ
ที่สาขาแรกครับ ปัจจุบันก็ยังขายอยู่ครับ อยู่ที่เท็กซัสเยาวราช คุณพ่อก็ได้สูตรมา แล้วก็มาปรับปรุงให้เข้ากับคนแถวพื้นที่ที่เขาทานกัน แล้วก็จนมีลูกค้าชอบ ก็เลยขายจนถึงปัจจุบันนี้ครับ คือเห็นคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้ว ก็เลยคิดว่าขยับขยายมาให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่นี่ ก็เลยมาเปิดที่นี่ ปัจจุบันเข้าปีที่ แปด แล้วครับสมัยก่อนนี่ตั้งกันอยู่ตั้งแต่สมัย ยังไม่มีเทศกิจ แล้วปัจจุบันก็ล่นๆเข้ามาครับ อยู่หน้าปากซอยครับก็เรียกปากซอยพิพากษาครับ
เนื่องจากร้านนี้เขาเน้นเพียงแค่สองเมนูคือ ราดหน้าและผัดซีอิ๊ว เขาจึงต้องพิถีพิถันละเอียดละออกันตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบเลยทีเดียวค่ะ เพื่อให้ได้ราดหน้าและผัดซีอิ๊วรสเด็ดถูกใจลูกค้านั่นเอง โดยเฉพาะหมูหมักหัวใจหลักของราดหน้าผัดซีอิ๊วค่ะ เนื้อหมูของที่นี่เขาจะเลือกใช้แต่เนื้อหมูสาวที่อายุประมาณ ห้า เดือน น้ำหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมเท่านั้นค่ะเพราะความนิยมของชาวจีนเชื่อว่าเนื้อหมูสาวจะให้ความนุ่มอร่อยมากกว่าเนื้อหมูหนุ่มหรือหมูแก่นั่นเองค่ะ โดยเขาจะสั่งเนื้อหมูสาวส่วนสะโพกจากเขียงหมูชั้นดีย่านตลาดเยาวราช มาหมักตามสูตรด้วยฝีมือคุณแม่เท่านั้น จากนั้นจะนำไปแช่เย็นเพื่อให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อนาน หก ชั่วโมง แล้วถึงจะส่งไปยังสาขาอื่นๆ ก่อนจะนำมาพักให้คลายตัวเพื่อนำไปปรุงต่อไปค่ะ และอีกหนึ่งหัวใจหลักของราดหน้าผัดซีอิ๊วก็คือผักคะน้าสด ซึ่งคุณพิชัยเล่าว่าคุณพ่อของภรรยาเจ้าของสูตรร้านราดหน้าเท็กซัสนั้น ทุกวันนี้ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลือกซื้อผักคะน้าสดๆ เน้นยอดผักอ่อนๆกรอบๆจากปากคลองตลาดตอนตีสองด้วยตัวเองทุกวัน แล้วถึงจะนำมาปอกก้าน คัดยอดเพื่อส่งต่อความอร่อยสดกรอบไปยังสาขาอื่นๆอย่างทั่วถึงด้วยนะคะ
ทั้งหมดเลยวัตถุดิบเนี่ยต้องมาจากเยาวราชครับ ครับก็คุณแม่ก็จะเป็นคนหมักหมูเองนะครับแล้วก็อย่างผัก คุณพ่อก็ไปคัดเองเจ้าประจำครับเพราะว่ามันต้องให้ความละเอียดอ่อนเรื่องนี้ครับผักเนี่ยเท่าที่ผมถามว่าทำไมคุณพ่อต้องไปคัดเองอะไรเอง ก็ได้มาจากคนที่ขายผัก เขาต้องตัดตอนเย็นฮะผักยอดผักต้องหักตอนเย็นเพราะว่ามันจะได้ความหวานนะฮะความสด นะครับแต่ถ้าวันใดฝนตกผักก็จะขมนิดๆนะครับแต่ก็ต้องตัดมาครับเพราะเราใช้ทุกวันต้องตัดสดๆมาสี่โมงเย็นก็เดินทางเข้ากรุงเทพถึงปากคลองตลาดนี่ก็อยู่ประมาณสักสองสามทุ่มเราก็ต้องรีบไปเอาแล้วครับวัตถุดิบที่ดีมาครับแล้วเราก็มาขายในวันรุ่งขึ้นครับ
ส่วนขั้นตอนของการผัดเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ขาวหรือเส้นใหญ่ เขาก็จะผัดประมาณครั้งละหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เทคนิคอยู่ที่การคุมไฟให้ร้อนคงที่ และผัดกับซีอิ๊วสูตรพิเศษของร้าน จนซีอิ๊วเข้าเส้น ให้กลิ่นกระทะติดนิดๆกำลังดีค่ะ ส่วนใครที่ชอบความอร่อยแบบเข้มข้นถึงเครื่องยิ่งขึ้น แนะนำเลยนะคะ ให้สั่งเส้นผัดแบบห่อไข่มาทานค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงน้ำราดหน้ากันบ้างค่ะ เริ่มจากกระทะที่ผัดจะต้องล้างจนสะอาดเกลี้ยงไร้คราบสกปรก เร่งไฟแรง ใส่น้ำมันพอประมาณ ตามด้วยเต้าเจี้ยวอย่างดี ใส่น้ำซุปกระดูกหมูลงไป รอจนเดือดใส่หมูหมัก ผัดต่อจนหมูเริ่มสุก ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นอย่างดี ใส่แป้งมันผสมแป้งข้าวโพดตามสัดส่วนเพื่อความเข้มข้น ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ ก็เป็นอันตักราดพร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่สำหรับผักคะน้าสดจะปรุงแยกด้วยการตั้งกระทะให้น้ำเดือดจัดค่ะ ใส่น้ำมันพืชและเกลือเพิ่มความสด คงความกรอบลงไปเล็กน้อย ก่อนจะนำผักคะน้าลงไปคลุกในน้ำเดือดแบบนี้ ซึ่งเวลาเสิร์ฟเขาจะใส่เส้น ใส่ผักคะน้าแล้วราดด้วยน้ำราดหน้าหมูหมักร้อนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนผัดซีอิ๊วของที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ เทคนิคอยู่ที่เขาจะรวนหมูหมักในกระทะจนสุกก่อนค่ะ แล้วถึงจะตั้งกระทะตีไข่ ตามด้วยเส้น ผักคะน้าสด และหมูหมักที่รวนจนสุกแล้วลงไปผัดอีกครั้ง ปรุงรสด้วยน้ำตาล พริกไทย ผงชูรสนิดหน่อย ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำปรุงรสสูตรเด็ดของร้านอีกนิด ผัดไล่น้ำมันจนแห้งดี ไม่มีน้ำมันแฉะๆให้เสียรส อยากได้แบบแห้งมากแห้งน้อยเขาก็จัดให้ได้เลยค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วใครที่ชอบทานราดหน้าผัดซีอิ๊วคงต้องหาทางไปพิสูจน์ความอร่อยแบบ วี ไอ พี นี้กันได้ ที่ร้านราดหน้าเท็กซัสทั้งสามสาขา ทั้งที่เยาวราช ถนนราชพฤกษ์และคลองเตย ปิดแค่วันพฤหัสวันเดียวเท่านั้นค่ะ